สวัสดีนะคะนักเรียนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่องการคูณเศษส่วนกันค่ะ ซึ่งคุณครูนะคะได้สอนไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เรื่องการบวกลบเศษส่วน วันนี้เราจะเข้าเนื้อหาการคูณเศษส่วนเราจะมาดูกันนะคะ ว่าการคูณเศษส่วนมีวิธีการและขั้นตอนการทำอย่างไร ทบทวนเล็กน้อยนะคะ เศษ2ส่วน3ตัวเลขที่อยู่ข้างบนเรียกว่าเศษ ตัวเลขที่อยู่ข้างล่างเรียกว่าส่วน เทคนิควิธีง่ายๆนะคะ เรื่องการคูณเศษส่วนนะคะ เศษคูณเศษส่วนคูณส่วน นะคะ เราจะมาดูกันว่าทำอย่างไรนะคะ ข้อแรกข้อที่1นะคะ เศษ4ส่วน2เศษ5ส่วน7เราจะมาแสดงวิธีทำกันเลยค่ะ เท่ากับนะคะ ขีดยาวเลย เศษคูณเศษนะคะ ส่วนคูณส่วนนี่จับคูณกันได้เลยค่ะ4 5 4คูณ5เป็น20นะคะ2คูณ7เป็น14พอเราได้คำตอบแล้วนะคะ นักเรียนเศษนะคะ20ส่วน14เราต้องทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ เศษส่วนอย่างต่ำก็คือทำจำนวนให้มีค่าน้อยที่สุดก็คือหาสูตรคูณนะคะ ที่สามารถหาร20แล้วก็14ลงตัวว่ามีสูตรคูณแม่ไหนนะที่หาร20กับ14ลงตัวนะคะ ก็คือสูตรคูณแม่อะไรเอ่ยแม่2นะคะ สูตรคูณแม่2นะคะ2คูณอะไรได้20 2คูณ10เป็น20นะคะ2คูณอะไรได้14นะคะ2คูณ7ได้14นะคะ เศษ10นะคะส่วน7คือคำตอบนะคะ นักเรียนต้องมาดูต่อนะคะว่า มีจำนวนใดที่หาร10แล้วก็7ลงตัวมีไหมคะ มีไหมก็คือ อะไรคะ ก็คือสูตรคูณแม่อะไรคะแม่1นะคะ ซึ่งมันหารตัวมันเองนะคะ แสดงว่ามันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังคะเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะคะ เพราะว่าไม่มีจำนวนนับใด ที่มากกว่า1นะคะ มาหารมันได้อีกแล้วเราดูนะคะ อันนี้คือคำตอบ เศษ10ส่วน7นักเรียนต้องพิจารณานะคะว่าอันนี้มันเป็นเศษส่วนเกินเศษส่วนเกินเพราะว่าตัวเศษมากกว่าตัวส่วนเราต้องมาทำยังไงคะ ทำให้เป็นจำนวนคะนะคะ ว่าจำนวนคะทำอย่างไร ใส่ตัวส่วนไว้รอเลยนะคะข้างล่างก็จะอยู่ข้างล่างเหมือนกันนะคะแล้วก็เราจะมาทำหารยาวนะคะก็คือ เศษหาร ส่วน7 1เป็น7นะคะ ลบมาเศษ3นะคะ แสดงว่าเศษ3เศษจะอยู่ด้านบนตัวมาหาร จะอยู่ด้านหน้านะคำตอบข้อนี้ก็คือ เศษอะไรคะอ่านว่า1เศษ3ส่วน7นะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ข้อ2นะคะ โจทย์เศษ3ส่วน2คูณเศษ5ส่วน6นะคะเทคนิคเหมือนเดิมก็คือเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน เท่ากับนะคะ3คูณ5 2คูณ6 3 5 15นะคะ6 2 12นักเรียนดูซิว่ามีอะไรที่มาหาร15กับ12ลงตัวไหมคะ สมมุติว่าครูใช้สูตรคูณแม่3นะคะ3 1เป็น3 3 2 3 2เป็นอะไรคะ3 2เป็น6 3 3เป็น9 3 4 12 3 4 12 3 5 15แสดงว่าใช้สูตรคูณแม่3นะคะสามารถหารทั้งตัว ตัวเศษนะคะ แล้วก็ตัวส่วนได้ลงตัวโดยใช้สูตรคูณ ใช้สูตรคูณแม่เดียวนะคะนักเรียน ตัวหารเหมือนกันสามารถหารทั้งเศษและส่วนได้ มาตั้งโจทย์พิจารณาต่อเลยค่ะ3 5 15นะคะ3 4อะไรคะ3 4 12นักเรียนต้องมาดูต่ออีกนะคะว่า มีจำนวนใดที่สามารถหาร5และ4ลงตัวมีไหมคะมีก็คือ1แสดงว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังคะเป็นแล้วนะคะนักเรียนสามารถตอบได้เลยไหมคะเศษ5ส่วน4ตอบได้เลยไหมคะยังตอบไม่ได้เราต้องทำให้เป็นจำนวนคะก่อนเพราะว่ามันเป็นเศษเกินเพราะว่าเศษมากกว่าส่วนนะคะเหมือนเดิมเลยนะคะ นำตัวส่วนมาตั้งไว้ ขีดไว้นะคะ แล้วก็นำไปหารยาว เศษหารส่วน 4 1 เป็น 4 ลบนะคะ เศษ 1นะคะ ตัวมาหารที่อยู่ด้านบน แสดงว่าตอบยังไงคะ 1 เศษ 1 ส่วน 4 เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เราลองมาดูข้อต่อมานะคะว่ามีวิธีการทำอย่างไร เหมือนเดิมนะคะ ขีดยาวรอไว้ เศษคูณเศษนะคะ ส่วนคูณส่วน 6คูณ3เป็น 18นะคะ 9 5เป็นเท่าไหร่คะ 9 6 54 9คูณ6เป็น 54ได้คำตอบก็คือเศษ 18 ส่วน 54 นักเรียนต้องมาดูนะคะว่ามีสูตรคูณแม่ไหนที่หาร 18 กับ 54 ลงตัวไหม ลองดูซิใช้สูตรคูณแม่ไหนคะ ใช้สูตรคูณแม่ 9 ได้ไหมคะครูจะดูสูตรคูณแม่ 9 นะคะ9คูณ2เป็น 18 แสดงว่าหารลงตัว แล้วมาดู 54 ดูตัวข้างบนแล้วก็มาดูตัวข้างล่างนะคะ 9 คูณอะไรได้ 54 คะ9คูณ6เป็น 54นะแสดงว่าใช้สูตรคูณแม่ 9 นะคะ สามารถหารลงตัวทั้งตัวเศษนะคะ ทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วน ใช้สูตรคูณแม่ 9 นะคะ ปึ๊บ นี่ 9 หาร 18 เป็นเท่าไหร่คะ 9 2 18 9 อะไรได้ 54 9 6 54 นะคะ คำตอบก็คือ เศษ 2 ส่วน 6ยังไม่จบนะต้องมาดูพิจารณาต่อนะคะว่ามีอะไรที่สามารถหาร 2 กับ 6 ได้ลงตัวไหม คุณครูก็จะใช้สูตรคูณแม่ 2 นะคะ 2 1 เป็น 2 2 3 เป็น 6 ดังนั้นคำตอบก็คือเศษ 1 ส่วน 3 แล้วเศษ 1 ส่วน 3 นะคะ มีสูตรคูณแม่ไหนที่สามารถหาร 1 กับ 3 ได้ลงตัวไหมคะ มีก็คืออะไรคะสูตรคูณแม่ 1 ก็คือมันหารตัวมันเอง ดังนั้นมันก็เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะคะ คำตอบข้อนี้ก็คือเศษ 1 ส่วน 3สำหรับการสอนวันนี้ ง่ายๆสั้นๆจบแล้วนะคะ นักเรียนเดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่แบบฝึกหัดต่อไปเลยนะคะ
กิจกรรมการบ้านนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดทั้งหมด 12 ข้อนะคะ เพื่อทบทวนบทเรียน อย่าลืมส่งงานนะคะเด็กๆ